สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเผือกทอดสมุนไพรครับเป็นเมนูทานเล่นที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับรสชาติเค็มๆมันๆแล้วก็มีความหอมของสมุนไพรด้วยนะครับเอาไว้เพื่อนๆทานเล่นๆตอนดูหนังดูซีรีส์ดูทีวีหรือว่าขับรถไปไกลๆก็ได้นะครับรับรองว่าอร่อยแล้วก็เพลินจนหยุดไม่อยู่เลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเผือกน้ำหนักประมาณห้าร้อยกรัมนะครับเราปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับต่อไปเป็นถั่วลิสงวันนี้เราใช้แบบเม็ดใหญ่จัมโบ้เลยนะครับใช้ทั้งหมดประมาณห้าร้อยกรัมครับต่อไปเป็นพริกแห้งประมาณสามสิบเม็ดกระเทียมจีนหั่นเป็นแว่นประมาณ สิบถึงสิบห้า กลีบใบมะกรูดฉีกประมาณยี่สิบใบแล้วก็เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำเผือกเนี่ยไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับล้างยางขาวๆเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับจากนั้นเราก็ใช้ที่ขูดมะละกอเนี่ยมาขูดให้เป็นเส้นนะครับ Daddy จะขูดให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับเราจะไม่ขูดให้เส้นใหญ่เวลาเราทานก็จะทานยากนะครับเราทำให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เวลาทานจะหยิบทานรวมกับถั่วกับใบมะกรูดได้ง่ายๆเลยครับแล้วที่สำคัญเส้นของเผือกเวลาทอดออกมาแล้วก็จะไม่แข็งจนเกินไปด้วยครับขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมทอดได้เลยนะครับเราใส่น้ำมันลงให้เยอะสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ Daddy จะทอดใบมะกรูดก่อนนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปทอดได้เลยครับคนไปคนมาสักครู่หนึ่งพอใบมะกรูดเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็มีความกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำกระเทียมลงไปทอดต่อได้เลยครับเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับทอดไปเรื่อยๆอย่าใช้ไฟแรงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมเนี่ยจะไหม้ก่อนที่จะกรอบนะครับ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนทอดไปเรื่อยๆนะครับพอเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำถั่วลงไปทอดต่อได้เลยนะครับตัวถั่วเนี่ยเราก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับทอดไปเรื่อยๆเราหมั่นคนเรื่อยๆนะครับถั่วจะได้โดนความร้อนทั่วๆถึงกันครับ ขั้นตอนการทอดถั่วเนี่ยเราต้องใจเย็นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเม็ดถั่วของเราค่อนข้างใหญ่นะครับเราก็ต้องคุมไฟให้ดีๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปไม่งั้นเนี่ยถั่วจะไหม้ก่อนที่จะสุกนะครับพอถั่วเริ่มสุกแล้วมันจะมีเสียงแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะครับแล้วถั่วมันก็เริ่มอ้ามีสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเผือกมาทอดต่อได้เลยนะครับตอนทอดเผือกเนี่ยเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับอย่าใช้ไฟอ่อนจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเส้นจะเละได้นะครับเราใส่เผือกลงไปในน้ำมันแล้วเราปล่อยให้เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับพอเส้นเผือกมันเริ่มแข็งแล้วเราก็ค่อยๆเขี่ยแยกอย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ จากนั้นเราก็ทอดไฟกลางค่อนไปทางแรงไปเรื่อยๆนะครับ พอเส้นเผือกมันเริ่มเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ข้อดีของการหั่นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ทำให้เราใช้เวลาทอดแค่ไม่นานนะครับ เผือกก็จะกรอบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำพริกลงไปทอดครับ ตัวพริกเนี่ยมันจะสุกง่ายนะครับ เราไม่ต้องเปิดแก๊สใช้ความร้อนจากน้ำมันที่มีอยู่ก็สามารถทำให้พริกเนี่ยกรอบได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมนำมาผสมรวมกันได้เลยครับ นี่นะครับ ทุกอย่างที่เราทอดมันก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำทุกอย่างเนี่ยใส่ลงในหม้อเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ เราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ นี่นะครับ ฟังจากเสียงแล้วเนี่ยทุกอย่างกรอบมากๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือกลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆค่อยๆเติมเกลือลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ ว่าเราชอบความเค็มประมาณไหนนะครับ พอคลุกเคล้าจนทั่วแล้ว เราก็สามารถเก็บใส่กล่องเก็บใส่ถุงมัดปากเอาไปทานได้เลยนะครับ สูตรนี้เด็กๆก็ทานได้นะครับ เพราะว่าพริกเนี่ยเราไม่ได้หักให้มันแตกนะครับ มันก็จะไม่มีความเผ็ดอยู่ในนี้นะครับ ถ้าใครชอบทานเผ็ดเราก็สามารถเคี้ยวพริกตามไปได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูเผือกทอดสมุนไพรครับ สูตรนี้เนี่ยตัวเผือกมีความกรอบหอมมันอร่อยนะครับ แล้วก็จะมีความมันจากถั่วลิสง แล้วก็มีความหอมจากสมุนไพรที่เราทอดใส่เข้าไปด้วยนะครับ ทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับ หรือถ้าใครเก็บใส่ถุงมัดปากดีๆ สามารถเก็บไว้ได้หลายอาทิตย์เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ